ใครมาสาดน้ำเนี่ย ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ
ล้างตัวมันให้สะอาดอย่าให้คนสกปรกอย่างมันมาเปิดเปื้อนในบริษัทของฉันอีก
ช่วยด้วยค่ะมีคนแกล้งฉันค่ะช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ
จะเสียงดังไปทำไมถึงเสียงดังไปก็ไม่มีใครกล้ามาช่วยแกหรอก คนหน้าด้านอย่างมัน ต้องเจอแบบนี้ซะบ้าง ถึงจะรู้สึก อ่ะโป่งจัดการมัน ถ้าไม่อยากเจอแบบนี้อีก คราวหลังอย่ารีบมาอ่อยผัวฉันอีก
ส่งคะ เมื่อไหร่คุณจะหย่ากับเมียแก่ของคุณสักที
เอิญ คุณฟังผมหน่อยนะ ตอนนี้ผมยังหย่ากับเขาไม่ได้ เพราะธุรกิจที่ผมร่วมกับเขา ผมต้องอาศัยเงินของเขาอยู่ คืนผมหย่ากับเขาตอนนี้ผมต้องไม่เหลืออะไรแน่ๆผมขอเวลาสร้างเนื้อสร้างตัวอีกนิดนะ คุณเข้าใจ และรอผมได้นะ
ก็ได้ค่ะ แต่ว่า คุณต้องรับปากฉันก่อนว่าคุณจะรีบหย่ากับเมียแก่ของคุณให้เร็วที่สุด คุณทำได้ใช่ไหมคะ
ได้สิ ผมรับปาก
น่ารักที่สุดเลย
ฮัลโหลครับ ได้ได้ได้ครับ ผมจะไปหาคุณตอนนี้เลย ผมต้องไปแล้วนะเอิญ
ค่ะ
ขอโทษนะครับที่ผมมาช้า
ไม่เป็นไรค่ะ ว่าแต่ฉันคงไม่ได้โทรไปขัดจังหวะคุณอยู่กับพวกสาวๆใช่ไหม
สาวๆที่ไหนกันผมไม่มี ผมมีแต่คุณคนเดียวนะครับ
จริงเหรอ คุณไม่ได้อยู่กับผู้หญิงที่ชื่อเอิญเหรอ
โอ้โห ผมไม่มีอะไรกับเขาจริงๆนะ
คุณไม่ต้องมาปิดบังอะไรฉันหรอก ฉันรู้ทุกเรื่องที่เกี่ยวกับคุณ คุณจะไปซื้อผู้หญิงที่ไหนกินก็ได้ แต่ฉันอยากขอคุณเรื่องหนึ่ง คุณห้ามจริงจัง และผูกพันกับใครเด็ดขาด นอกกายได้เป็นครั้งคราว แต่ห้ามนอกใจ คุณเข้าใจไหม
ครับ เข้าใจครับ งั้นเรามาคุยเรื่องอื่นกันเถอะ
ค่ะ สั่งอาหารกันเถอะค่ะ
ที่รักคะเราไปทานข้าวกันเถอะค่ะ
ได้สิครับผมทำงานเสร็จพอดีเลย
กินข้าวกับผัวชาวบ้านเขาอะอร่อยไหม
คุณทานนี่สิคะ อร่อยนะ
ขอบคุณมากครับ
หน้าตาก็ดี หาผัวเองไม่เป็นหรือไง ถึงมาแย่งผัวคนอื่นเขา
นี่คุณเป็นอะไรเปล่าครับ
เปล่าค่ะงั้นเดี๋ยวฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
จ้ะ
เธอนี่มันหน้าด้านจริงๆเลยนะ ไม่รู้ว่าตอนเด็ก พ่อแม่ของเธอไม่ซื้อของเล่นให้เธอหรือไง โตขึ้นมาถึงคิดมาแย่งของของคนอื่นเขาอะ
นี่คุณมาที่นี่ทำไม มีอะไรก็รีบๆพูดมาเถอะ
ได้ที่ฉันมาในวันนี้ ฉันอยากขอถามเธอเป็นครั้งสุดท้าย ว่าเมื่อไหร่ เธอจะเลิกยุ่งกับผัวฉันสักที ลองใช้สมองส่วนน้อยๆของเธอคิดดูนะ ว่าเธอจะถอยไปดีๆ หรือคิดจะสู้กับฉัน
คุณว่า หน้าตาฉันดูเหมือนกลัวคุณเหรอคะ
แสดงว่าจะสู้ ได้ นั้นเอากระเป๋าเธอมา กระเป๋าใบนี้ ผัวฉันเป็นคนซื้อให้เธอใช่ไหม มันเป็นเงินของฉัน โป่ง ไปเอากระเป๋ามันมาเดี๋ยวนี้
ครับ ได้แล้วครับนาย
ฉันยกให้นาย นายจะเอาไปให้ใครก็เอาไปเลย หรือว่าจะเอาไปบริจาคก็แล้วแต่นาย
ของครับ
ส่วนของอย่างอื่น ที่ผัวฉันซื้อให้เธอ ฉันจะถือว่าทำบุญทำทานแล้วกันนะ ฉันไม่เอาคืน
แล้ว ค่าถุงยางล่ะคะ ผัวคุณซื้อมาใช้กับฉัน ถ้านับนับดูแล้ว ก็หลายกล่องเลยล่ะ
ตับ เธอนี่หน้าด้านจริงๆ เป็นแค่เมียน้อย คิดจะมาสู้กับเมียหลวง หน้าไม่อายจริงๆ
ด้านได้ อายก็อดสิคะ
จองหองไปเถอะ แล้วสักวันเธอจะเสียใจ ที่คิดมีเรื่องกับคนอย่างฉัน ไปกลับ
ใครมาคะ
ผมก็ไม่รู้สิ
หรือว่า เมียคุณมา ส้มคะ เมียคุณมา งั้นเดี๋ยวคุณไปหลบในห้องก่อน
ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ ผัวฉันอยู่ไหน
ส้มคะส้มโอ๊ย
นี่เลยเนาะ
เจ็บนะ
ฉันเคยบอกแกกี่ครั้ง ว่าอย่ามายุ่งกับผัวของฉัน แต่แกก็จะคิดเปิดศึกกับฉัน วันนี้ฉันจะสั่งสอนแกให้แกได้รู้ว่ากรรมที่แกก่อแกต้องโดนยังไงบ้าง
เอาสิคิดว่าฉันจะกลัวเหรอ
นี่ สำหรับที่แกแย่งผัวฉัน และนี่ สำหรับความหน้าด้านของแก คนอย่างแก ไม่มีสิทธิ์มาเป็นคู่แข่งฉันหรอก ทีนี้ แกก็ตบหน้าตัวเองเดี๋ยวนี้
อะไรนะ
ฉันบอกให้แกตบหน้าตัวเอง และจำใส่กะลาหัวแกด้วย ว่าทีหลัง อย่ามายุ่งกับผัวชาวบ้านเขาอีก
ไม่ ส้มคะส้มอีแก่นี่มันจะแกล้งฉันค่ะส้มคะคุณช่วยฉันหน่อยค่ะส้ม
ลิ้น ผู้หญิงคนนี้ผมแค่มาเล่นๆนะฝากคุณช่วยจัดการหน่อยนะ
เออไม่ได้นะคะเออ คุณจะทิ้งฉันไม่ได้นะคะ
โอ้ย
ทีนี้ แกคงรู้แล้วสินะ ว่าผัวฉันไม่เคยจริงจังอะไรกับแกเลย ทีนี้ แกจะตบหน้าตัวเองได้หรือยัง หรือแก จะให้รุ่นน้องฉันเป็นคนตบ
ตบเองก็ได้ค่ะ
โป้ง อาคลิป ตบสิ เดี๋ยวกัน แกต้องพูดคำว่า ฉันขอโทษ ฉันจะไม่แย่งผัวใครอีก
ฉันขอโทษ ฉันจะไม่แย่งผัวใครอีก ฉันขอโทษ ฉันจะไม่แย่งผัวใครอีก ฉันขอโทษ ฉันจะไม่แย่งผัวใครอีก ฉันขอโทษ
พอแล้ว เจ็บไหม ฉันจะบอกให้นะ ว่าแค่เนี้ย มันไม่เจ็บเท่าหัวอกของการถูกแย่งผัวหรอก ต่อจากนี้ไป แกคงไม่คิดที่จะกล้าไปแย่งผัวใครอีกนะ มากลับ